สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา
พวกเรา
M
B
S
ทีม
ดิฉันเด็กหญิงปุริมปัตพันกับค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงอนุพิญญาอุลาค่ะ
เด็กดิฉันเด็กหญิงจิรชยาแสงผลกลางค่ะ แล้วก็นี่คือจุดประสงค์ในการทำชิ้นงานชิ้นนี้นะคะ หนึ่ง เพื่อศึกษาการใช้งาน Cira Core ในการคัดแยกวัตถุ สอง เพื่อช่วยให้การแยกขยะทำได้ง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้น สาม เพื่อส่งเสริมให้คนในชุมชนแยกขยะอย่างถูกวิธี สี่ เพื่อส่งเสริมการนำขยะกลับมาใช้ใหม่ ลดการใช้ทรัพยากร ช่วยลดปริมาณขยะที่ต้องนำไปฝังกลบ ห้า เพื่อช่วยลดปัญหามลพิษและรักษาสิ่งแวดล้อมได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นที่มาและความสำคัญค่ะ ปัจจุบันปัญหาขยะล้นเมืองส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม การแยกขยะจึงเป็นต้นเหตุในการลดปริมาณขยะและนำกลับมาใช้ใหม่ได้ค่ะ แต่หลายคนยังไม่สะดวกในการแยกขยะ การสร้างสิ่งประดิษฐ์ในการช่วยแยกขยะก็จะช่วยให้เราสามารถแยกขยะได้ง่ายขึ้น แล้วก็สามารถลดมลภาวะและรักษาสิ่งแวดล้อมได้อย่างยั่งยืนค่ะ
วิธีการดำเนินงานนะคะ คือ หนึ่ง ออกแบบโมเดล ถังคัดแยกขยะ สอง ถ่ายภาพขยะแต่ละประเภท พร้อมติดแท็กค่ะ สาม train โมเดล สี่ สร้างถังคัดแยกขยะ และลำดับสุดท้าย ห้า ทดสอบระบบของการทำงานค่ะ ผลการดำเนินงานนะคะ ระบบสามารถคัดแยกขยะได้ทั้ง สี่ ประเภท ได้แก่ กระป๋องน้ำอัดลมสไปรท์และแฟนต้า แล้วก็กระป๋องกาแฟ เนสกาแฟ และเบอร์ดี้ค่ะ
ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นภาพระหว่างการดำเนินงานของเราค่ะ ต่อไปจะเป็นคลิปวิดีโอการดำเนินงานของระบบค่ะ
อือฮึอ่ะใส่เลยอือฮึ
โอ้ย โอ้ย ไป โอ้ยเงา
ทำไมไปฝั่งนี้อ่ะไปฝั่งเดียวกันหมด
เนี่ยมันไปเองอ่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ